ย้อนแสงปะ
ไม่ย้อนค่ะ บิวตี้จะด้วยหนึ่งสองสาม
น้ำขิงตัวนี้สั่งหรือยัง
โหพี่สั่งให้ไม่ทันใกล้หมดแล้วว่า
นี่ทุกคนตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ 3 วันนะคะ 3 วันเท่านั้นนะนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดไฟหน้า LED นะคะ ทุกคนสามารถใส่ได้เลยกับรถทุกรุ่นนะคะส่องสว่างกว่าหลอดไฟเดิมนะ พี่ๆคนไหนที่มีปัญหาไฟหน้าไม่แจ่มนะคะ มองไม่ชัดหรือขับกลางค่ำกลางคืนบ่อยๆนะคะ ลูกค้าอยากได้ไฟหน้าแจ่มๆแนะนำตัวนี้เลย ไฟหน้า LED นะคะ วันนี้มีโปรมาฝากด้วยน้ำขิงของเยอะมากนี่ วันนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ทางเพจนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพจด้วยนะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยค่ะ นี่ให้เป็นคู่แบบนี้นะ2หลอดนะคะ139 บาทจะส่งฟรี
อุ้ยไม่ได้พี่ฝ้าย
ทำไมอ่ะ
เราขายหลอดละ80หน้าร้านก็ถูกแล้วนะพี่
80 8 2 16 160 และนี่จัดโปร139ส่งฟรี
โอ้โห
โอ้โห นี่ทุกคนราคานี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ พี่ๆคนไหนที่เห็นคลิปนี้นะ รีบแคปรูปทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ โปรจัดแค่ 3 วันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยพลาดแล้วจะเสียใจบอกเลยนี่ ยุ่งเทพสายมือ